โครงการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ถือกำเนิดขึ้นเพื่อถวายเป็นราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงครองราชย์เป็นปีที่ 60 ในปีพุทธศักราช 2549 ใครว่าเป็นเกษตรกรแล้วจน มาดูคนนี้ ผลมีสีมีรายได้ปีละเป็นล้าน
ประโยชน์มันก็คือบ่
ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ
บ่ฮู้ จักใจประโยชน์ของมันเนาะ
แต่ถ้าว่า
ผลบอกว่าต้องมี 3 อย่างประกอบกันคือ
หมู่เฮา ถ้าว่าจะเอาทดลองไปใช้พอก็ได้แต่ฟ้าแฝกบ่มีการเปรียบเทียบระหว่างการปลูกในแปลงยาง
ดินดีน้ำดีและคนดี
กับที่แปลงยางบ่ได้ปลูกแฝก
จากที่ไม่มีความรู้การปรับปรุงดิน ผลเข้าอบรมหมอดินอาสา นั่นจึงทำให้เขารู้จักหญ้าแฝก ผลปลูกหญ้าแฝกริมสระน้ำ ปลูกแซมในสวนยางพารา และสวนไม้ผล ดินและน้ำดีขึ้น คนใฝ่รู้อย่างผลจึงทดลองนำหญ้าแฝกมาประยุกต์ร่วมกับการเลี้ยงสัตว์ ใบอ่อนเป็นอาหารชั้นยอดของควาย เศษใบแฝกบางส่วน ผลจะเอาไปปูในเล้าหมู เพื่อรองรับมูล แล้วใช้น้ำหมักชีวภาพเทราด เพื่อไม่ให้มีกลิ่น วิธีนี้ทำให้ผลได้ปุ๋ยหมักอีกทาง เขาทดลองเลี้ยงกบในแปลงหญ้าแฝก พบว่าวิธีนี้ใช้ต้นทุนน้อย แถมคนมารับซื้อยังบอกว่าเนื้อกบในแปลงแฝกหอมกว่าในแปลงนาเสียอีก ผลใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกในทุกมิติ ใบนำมาทำปุ๋ยหมัก แค่รายได้จากการขายปุ๋ยหมักก็ได้กว่าครึ่งล้านเข้าไปแล้ว ใบหญ้าแฝกที่เหลือยังนำมาทำหลังคา เขายังรวมกลุ่มชาวบ้านมาเรียนรู้การทำผลิตภัณฑ์จากใบหญ้าแฝก จากที่ผลใช้หญ้าแฝกอนุรักษ์ดินและน้ำให้ดี บวกกับการเป็นคนคิดดีและขยัน 3 อย่างประกอบกัน วันนี้ผลจึงเป็นเกษตรกรที่น่าสนใจคนหนึ่งในอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา